วันนี้นะคะเราบอกเลยว่าเรานะมานะคะในหัวข้อ รายละเอียดและสิ่งที่จะได้รับจากล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ของเราเองค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาอยู่กับเรากันอีกแล้วนะคะที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะคะก็เป็นใครไปไม่ได้นะคะน้องซีนั่นเองวันนี้นะคะเราบอกเลยว่าเรานะมานะคะในหัวข้อ รายละเอียดและสิ่งที่จะได้รับจากล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ของเราเองค่ะ ค่ะสำหรับสิ่งที่จะได้รับจากล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะข้อที่1เลยก็คือรถนะคะที่ perfect มากๆนะคะเพราะเราคัดสรรนะคะทุกๆคันนะคะก่อนที่จะมาถึงมือคุณลูกค้าทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นรถที่เราสรรหามาเนี่ยบอกเลยว่าเรานะคะไม่ได้ขายแค่รถอย่างเดียวเราขายความจริงใจให้กับลูกค้าด้วยนี่คือสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยเพราะว่าการที่แบบว่าออกรถมือสองเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญอย่างแรกเลยก็คือพวกคุณภาพนะคะของรถกันนั่นเอง ลูกค้าไม่ต้องแบบว่า ลังเลเลยว่าออกรถมือสองร้านเราเนี่ยที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์เนี่ยออกไปเนี่ยจะต้องไปซ่อมหรือว่าอะไรตามหลักจุกจิกหรือเปล่าบอกเลยว่าเราเนี่ยคัดสรรให้กับคุณลูกค้าแน่ๆเลย กล้าพูดเลยนะคะว่า เหมือนรถป้ายแดงกันเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ข้อที่2เนี่ยบอกเลยว่าโอ้โหของแถมนี่ก็คือเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นของแถมส่วนลดต่างๆนะคะแล้วก็มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะให้กับลูกค้านะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปบอกกันอีกท้ายคลิปนะคะว่าการบริการหลังการขายเนี่ยเรามีอะไรบ้างก็ขออุบไว้ก่อนนะจ๊ะ ค่ะสำหรับนะคะเรื่องการจัดไฟแนนซ์ต่างๆบอกเลยว่าโอ้โหไฟแนนซ์นะคะล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะมีถึง6ไฟแนนซ์ด้วยกันตรงนี้เลยจ้า นะคะไม่ว่าจะเป็นธนาคารไทยพาณิชย์ กรุงศรีนะคะ CIMB หรือว่าธนชาติหรือว่าอะไรต่างๆนี่เรามีให้ถึง6ธนาคารกันเลยทีเดียวนะคะบอกเลยว่าสะดวกสบายมากๆส่วนลูกค้าท่านใดนะคะที่อยากทราบว่าโอติดแบ็คลิสต์เนี่ยสามารถออกได้ไหมบอกเลยตรงนี้นะคะว่าออกได้แต่ว่าขอเป็นเน้นไปที่ดาวนะคะแล้วก็คนค้ำเพราะว่ามันจะมีธนาคารหนึ่งนะคะที่แบบว่า จัดแล้วไม่แบบเขาจะไม่เช็คเครดิตบูโรอะไรแบบนี้นะคะก็จะสามารถจัดได้นั่นเองแต่ว่าบอกเลยว่าร้านล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ของเราเนี่ยก็จัดผ่านมาแล้วนะคะหลายเคสกันเลยทีเดียวนะคะ ค่ะสำหรับนะคะลูกค้าท่านใดนะคะที่ออกรถร้านล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ของเราไปเนี่ยอยากรู้เหลือเกินว่าออกไปเนี่ยจะมีอะไรของท่องของแถมติดมือไปหรือเปล่าที่เราเกริ่นไปต้นคลิปนะคะบอกเลยว่ามีค่ะไม่ว่าจะเป็นของแถมนะคะลูกค้าท่านใดที่ซื้อกระบะตู้ทึบนะคะบอกเลยว่าตู้นี่คือเราแถมให้นะคะมูลค่ามากกว่า 20,000 บาทเลยนะคะคุณลูกค้าบอกเลยว่าโอ้โหเราแถมให้ที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมคะเราตัดใหม่ให้ทุกคันกันเลยทีเดียวเพราะว่า แบบ ลูกค้าออกรถกับเราไปแล้วก็ต้องคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้านะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องตู้ที่เราแถมให้เราจดทะเบียนลงเล่มให้เรียบร้อยไม่ต้องกังวลว่าออกไปเนี่ยต้องไปขนส่งไปจดอะไรเองยุ่งยากหรือเปล่าบอกเลยว่าเราทำให้เสร็จสรรพเรียบร้อยกันเลยทีเดียวอย่างที่สองนะคะเรามีนะคะประกันฉุกเฉินนะคะให้กับลูกค้าอีก1ปีนะคะบอกเลยว่าโอ้โหเราจะติดตามติดชีวิตคุณลูกค้านะคะไปอีก1ปีนั่นเองแล้วก็ก่อนที่จะออกจากร้านนะคะเราจะมีการเช็คเครื่องถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายของเหลวให้ต่างๆภายในร้าน ภายในรถของเรานะคะขออภัยด้วยนะคะก็โอเคสำหรับวันนี้นะคะบอกเลยว่าพูดไปก็ไม่หมดแต่ที่สำคัญคือใครนะคะที่ออกรถกับเราไปเรามี gift voucher ให้อีก 1,000 บาทบอกเลยว่าโอ้โหคุณลูกค้ามาถึงที่ร้านปุ๊บไม่ต้องควักเงินเติมน้ำมันกันเลยทีเดียวบอกเลยว่าเราเติมให้กับลูกค้ากันไปในรถเลยนะคะบอกเลยว่าสะดวกสบายมากๆออกรถก็ง่ายอนุมัติก็ไวนะคะที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะยินดีให้กับคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ สำหรับวันนี้ใครที่สนใจนะคะอยากจะมาที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะมาง่ายๆเลยที่จังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะเขตแขวงหนองจอกนะคะถนนเรียบวารีนั่นเองบอกเลยว่าร้านอยู่ติดถนนใหญ่กันเลยแบบว่าไม่ต้องไปเข้าซอยซอกแซกนะคะคุณลูกค้าบอกเลยว่ามาง่ายๆเลยจ้าสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากติดต่อนะคะสอบถามรายละเอียดต่างๆนะคะข้อมูลต่างๆนะคะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์064นะคะ148 1195ค่ะ064นะคะ148 1195นะคะค่ะสำหรับช่องทาง Facebook นะคะก็รถมือสองนะคะฟรีดาวน์ by ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นั่นเองนะคะก็ติดต่อมาได้นะคะที่เพจกันเลยทีเดียวหรือว่าขอฝากนะคะช่อง Facebook ของเราไว้ตรงนี้ด้วยนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเราไว้ด้วยนะคะหรือว่าที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะที่เราลงอยู่เรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นรีวิวรถต่างๆนะคะก็กดกระดิ่งไว้ได้เลยกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกันมาได้เลยนะคะ คลิปลงปุ๊บเด้งปั๊บเลยค่ะ ก็ช่องทาง Facebook ก็จะมีน้องต้นหนาวล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะคะ หรือว่าพิมพ์ไปว่าล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะคะ ขึ้นเซลล์ในร้านล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ของเรา สวยๆทุกคนค่ะ ถูกใจคนไหนเลือกได้เลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะคะ แล้วน้องซีก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย